ตน ก็ดิฉันโพสต์ไอ้นี่ไงรูปอาจารย์พุทธทาสเมื่อวานไงอาจารย์พุทธทาสสอนไว้ดีมากนะบอกว่า ถ้าตัวเราเองอ่ะไม่นำตัวเราไปทำสิ่งที่ดีชีวิตมันไม่มีทางดีขึ้นได้หรอก ก็อย่าไปหวังว่าจะมีใครเขานำเราไปสู่ที่ทางที่มันดีได้ไม่มีทาง พูดให้เข้าใจง่ายก็คือถ้าเรามันไม่ใฝ่ดีเองอ่ะใครก็ทำให้เราใฝ่ดีไม่ได้หรอกอันนี้มันหลักการพื้นฐาน ดิฉันก็เลยเอารูปอาจารย์พุทธทาสเมื่อวานอ่ะมาโพสต์แซวบอกว่าแต่ยุคนี้มันมีนะคะหลวงพ่อยุคนี้จ่าย 25,000 ก็ไปนิพพานได้ จ่าย10,000 กว่าบาทก็ ปรับดวงได้จากร้ายกลายเป็นดีได้จ่ายเงินอะไรก็ดีได้ค่ะหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อสอนน่าจะผิดนะคะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เอามาแซวแต่จริงๆที่ท่านสอนน่ะมันถูก แต่คนพุทธมันไม่เอามันไม่เชื่อมันไม่เชื่อหลักการ อย่างที่อาจารย์พุทธทาสสอนเนี่ยท่านบอกว่า คนชอบขอมากกว่าชอบทำเพราะว่าขอมันลงแรงน้อย แล้วมันง่ายเพราะว่ามันใช้เงินซื้อเอาได้ อยากรวยก็ใช้เงินซื้อเอาได้ซื้อวัตถุมงคลซื้อการทำพิธีที่เขาบอกว่าจ่ายมาแล้วก็จะทำให้รวย มันง่ายมันไม่ต้องลงมือทำเอง แต่ถ้ามันลงมือทำมันเหนื่อยเหมือนทำงานทำมาหากินค้าขายมันเหนื่อยมันต้องค่อยๆทำค่อยๆเก็บออม มันเหนื่อยคนก็เลยไม่ศรัทธาในความเพียรเพราะว่ามันเห็นผลช้าแต่มันเห็นผลแล้วมันมั่นคง มันทำให้เราเป็นคนมีคุณภาพ มันทำให้เราเป็นคนที่มีชีวิตมั่นคงมีการงานมั่นคง มีสติปัญญามั่นคงแต่คนไม่เอาคนชอบวิธีอะไรก็ได้ที่เป็นทางลัด โดยเฉพาะถ้าเป็นคนในสังคมไทยนะถ้าได้จ่ายเงินแล้วมันมีจ่ายมันพร้อมจ่ายเพราะว่ามันง่ายสุด อยากบรรลุธรรมขี้เกียจปฏิบัติทำยังไงจ่ายเงินให้อาจารย์เขาดีกว่ามันมีหลักสูตรทางลัด กูเป็นคนบาปแต่กูอยากบรรลุธรรมกูมีเงินอ่ะทำไมอ่ะ 25,000 กูก็จ่ายได้กูบรรลุเลย ก็ดวงกูไม่ดีแต่กูมีตังค์อ่ะกูจะจ่าย10,000 กว่าบาทเดี๋ยวให้เขาไปทำพิธีให้เดี๋ยวดวงมันก็ดีเองแหละจ่ายไปสิให้เงินเงินเท่านั้นที่ knock everything มันก็จ่ายเนี่ยอาจารย์เหมือนอย่างที่อาจารย์พุทธทาสพูดแหละว่า ขอมันง่ายกว่าทำเพราะมันลงแรงน้อยคนก็เลย ชอบขอไม่ชอบทำ แต่ถามว่ามันได้ไหมไม่ได้หรอกไม่มีทางเป็นไปได้ นะถ้าตัวของเราเองตัวของคนคนนั้นเองอ่ะ ไม่ใฝ่ดีนะชีวิตไม่มีทางดีได้ค่ะ พนันได้เลย <laughs> พนันได้เลยการพนันไม่ดีนะคะแต่ว่าพนันได้เลย ฉะนั้นก็ลองไปคิดดูให้ดีนะคะไปตองดูเดี๋ยวนี้มันมีเยอะและมันยิ่งเยอะ ธุรกิจค้าบุญ เดี๋ยวนี้มันมีธุรกิจค้าบุญนะคะดิฉันอยากให้ระวังธุรกิจค้าบุญก็คืออะไร ตั้งตัวเป็นสะพานบุญ ตั้งตัวเป็นสะพานบุญชวนคนทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ดิฉันเห็นที่หนึ่งไม่บอกที่ไหนนะคะ ให้ F กระทั่งปลากระป๋อง F ข้าวสาร F ปลากระป๋องอะ อ้างว่าเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะไปทำโรงทาน เบื้องหน้าทำเป็นคนใจบุญเป็นมหาเศรษฐีใจบุญสุนทานแจกทานคนแจกข้าวสารแต่เบื้องหลังก็คือเงินมาจากไหน <coughs> มาจากคนที่ F นี่แหละ ให้คน F ตัวเองไม่ต้องเสียเงินสักบาทหรอก ก็ได้มาจากเงินที่คนไป F นี่แหละ F ข้าวสาร F ปลากระป๋อง F อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เงินที่ F นั่นแหละไป นักบุญทุนชาวบ้านเนี่ย ที่เขาพูดกันนะมันเป็นเรื่องจริงก็ขอให้ดูไว้ให้เข้าใจไว้ มันจะได้มองเขาอย่างถูกต้องไม่ได้ไปมองแบบเกินภาพความเป็นจริงว่าโอ้ยเขาเป็นคนดีเลอเลิศประเสริฐศรีเหลือเกิน อย่าไปอวยกันจนเกินจริงค่ะ มันโกหกกันแล้วมันโกหกกันแล้วมันชักจูงสังคมไปในทางที่เข้าใจผิดไม่ถูกต้องดิฉันจะพูดแบบนี้แหละเพราะมันคือข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมาใครจะเกลียดดิฉันเกลียดไปเลย แต่ดิฉันจะพูดข้อเท็จจริงว่าใช้สติปัญญามองกันบ้างเถอะว่าความจริงมันคืออะไร ไอ้ที่ไปคิดว่าเขาเป็นคนใจบุญเนี่ย เป็นเทพบุตรเทพธิดาเป็นคนใจบุญมาโปรดพวกเราเนี่ย เบื้องหลังเขาทำอะไร ไอ้เงินทองที่เขาเอามาโปรดเราเงินใครเงินเขาหรือจริงๆก็คือเงินเรานั่นแหละ อัดยายซื้อขนมยาย เอาอัดยายมาซื้อขนมยายเอาอัดยายมาทำบุญกับยายมาทำบุญกับยายแล้วทำตัวเองไม่ต้องเสียเงินสักบาทแต่ได้คำอะไรสรรเสริญชื่นชมว่าเนี่ยเป็นนักบุญเป็นผู้ใจบุญ ก็ให้ระวังไว้ แล้วก็อย่าไปชื่นชมดิฉันอยากเตือนสังคมไทยอย่างหนึ่งก็คือ คุณอย่าไปชื่นชมกับการ หาเงินโดยวิธีการที่มันไม่ถูกต้องและเอาเงินที่หามาโดยวิธีการไม่ถูกต้องนั่นแหละไปทำบุญมันไม่ถูก คนไทยไม่ค่อยสนใจนะเห็นใครเขาแบบ ทำบุญช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ก็ชื่นชมเขาแล้วแต่ไม่สนใจว่าเงินที่เขาเอามาช่วยเหลือ มันเป็นเงินที่มาจาก สัมมาอาชีวะหรือว่ามิจฉาอาชีวะ มันต้องดูด้วยเพราะว่าถ้ามันเป็นเงินที่มาจากมิจฉาอาชีวะมันไม่ต่างอะไรกับการฟอกเงินนะคะ เอาเงินบาปมาเปลี่ยนให้มันเป็นบุญ มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่มันถูกต้อง มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติ ดิฉันตั้งตัวเป็นอาจารย์สมมติวันนี้ดิฉันเป็นอาจารย์แพรรี่ละ ดิฉันไลฟ์ TikTok ดิฉันจะขายนะดิฉันบอกว่านี่เป็นครีมที่ปลุกเสกแล้วปกติครีมนี้ถ้าขายปกติต้นทุน100กว่าบาทวันนี้ดิฉันขาย 9,999 บาทแต่มันผ่านการทำพิธีแล้ว ช่วยกัน F หน่อยช่วยกันซื้อหน่อยซื้อไปแล้ว จะทำให้คนที่ซื้อไปลูกศิษย์ลูกหาที่ซื้อไปชีวิตดีขึ้นนะคะร่ำรวยเงินทองสำเร็จมากแล้วก็น้ำครีมรุ่นนี้เซรั่มรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนสำเร็จกันเยอะมากที่สุด อยาก F เลยพิมพ์รหัสคำว่ารวยมากมาเดี๋ยวอาจารย์ส่งของไป ขวดละ 9,999 บาท F มาเลยอ่ะพอได้เงินมาเยอะแล้วต้นทุน กำไร 2,000% เป็นคนที่รักลูกศิษย์มากเอ็นดูลูกศิษย์อยากช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกทุกคน แต่ได้เงินจากกำไรจากการขายของให้ลูกศิษย์ 2,000% หวังดีประการหนึ่ง หวังดีประการแรกแล้วนะหวังดีแต่กำไร หวังดีแต่เอากำไร หวังดีแต่เอากำไรได้กำไรแล้วนะได้กำไรเสร็จปุ๊บ ต้นทุน100กว่าบาทขาย 9,999 ได้ไปแล้วสมมติดิฉันนะไม่ได้ว่าใครสมมุติว่าเป็นดิฉันอาจารย์แพรรี่อ่ะเอ๊ะได้เงินเยอะๆเยอะๆแล้วทำยังไงวะทำยังไง เป็นอาจารย์คนและคนเริ่มนับถือเยอะทำไงดีได้กำไรเยอะและขายของโอ้ยรวยแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเอ้ยคอนเทนต์สิคนไทยชอบคอนเทนต์คนไทยชอบคอนเทนต์ให้ทานคนไทยชอบคอนเทนต์ช่วยเหลือกันเอ้ย ไปเอาเงินในบัญชีมาสิอันนี้ยอดเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ที่มัน F ไปเมื่อคืนกำไรเท่าไหร่ กำไร10 ล้านค่ะอาจารย์กำไร10 ล้านเมื่อคืนเราให้พวกมัน F เซรั่มได้ประมาณ10 ล้านค่ะอาจารย์หาบวกลบแล้วกำไรได้10 ล้าน ไปเบิกมาสักแสนสิไปเบิกเงินมาให้อาจารย์สักแสนหนึ่งไป เดี๋ยวเรามาแจกของเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์นะพวกนี้แจกของหน่อยเอาแสนหนึ่งที่ได้กำไรจากพวกมันน่ะ คืนมันไปคืนมันไปบ้างเอามันมาเยอะเดี๋ยวมันจะแบบสงสารพวกมันเดี๋ยวมันไอ้นี่ละมันอะไรนะบูชากำไรเราไปหมดแล้วมันบูชากำไรหมายถึงกำไรที่ใส่คอใส่แขนนะครับ มันบูชาวัตถุมงคลเราไปหมดแล้ว เอาคืนพวกมันเอาข้าวสารไม่แจกพวกมันสักคนละถุงไป คืนมันสงสารมันจะได้มีข้าวสารกรอกหม้อเพราะว่ามันเอาเงินมาบูชา สร้อยคอเอ่ยกำไรเอ่ยพวกเราไปหมดแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวก่อน แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาเสียเงินเยอะขนาดนี้นะเอาไงดีวะ เอาเดี๋ยวให้มันช่วย F แล้วกันคนที่มันมีเงินเยอะมันดูเราเยอะเดี๋ยว เอารหัสที่รหัสขึ้นดิรหัสขึ้นจอเลยดิ F เลยไปดูที่ในแมคโครเท่าไหร่ข้าวสารถุงเท่าไหร่ให้มัน F ให้มัน F หน่อยให้มัน F หน่อยเอาข้าวสารขึ้นเลยรหัสข้าวสารปลากระป๋องเอาปลากระป๋องขึ้นรหัสปลากระป๋องขึ้นดิ แจกอะไรวะข้าวสารปลากระป๋องเอามาม่ารหัสมาม่าขึ้นหน่อย ขอรหัสมาม่าด้วยรหัสมาม่า ให้มัน F หน่อย ให้มัน F หน่อย10 นาที10 นาที ลูกศิษย์ค้า10 นาทีนะอ่ะรหัสบุญรหัสบุญ10 นาที รหัสบุญ10 นาที F มานะอาจารย์ให้เวลาแค่10 นาที F มาเลยรหัสบุญทุกคนลูกศิษย์ทุกคนปรับดวงกันช่วยกัน ชีวิตจะได้มีขึ้นเราทำบุญทำทานนะเดี๋ยวอาจารย์ไปแจกโรงทานอาจารย์เป็นตัวแทนนะอาจารย์เป็นสะพานบุญนะช่วยกัน F มา อ๋อเดี๋ยว อะไรนะ อ๋อจะไปทอดผ้าป่าเหรอเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเราต้องมาเสียเงินหลวงพ่อขอผ้าป่าเหรอได้